หอมมาก ทุกคน อันนี้เป็นทุเรียนมูซานคิงนะคะ มูซานคิง น่าจะเป็นทุเรียนของมาเลเซีย มาเลเซีย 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 Durian from Malaysia that we call Musang King durian <laughs> เห็นไหมเริ่มแตกแล้ว เนื้อจะต้องนิ่มแน่ๆเลย คือฉันตื่นขึ้นมาน่ะ ฉันตื่นขึ้นมาแล้วฉันก็มานั่งคิดนะทุกคน มานั่งคิดว่า เอ๊ะ ฉันไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ2อาทิตย์แล้วอะ แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกแบบมันเป็นแผลตรงใต้ลิ้นอะร้อนในอะฉันก็นั่งคิดเนาะเมื่อเช้านี่แหละ พอสักพักนึงฉันก็เลยนึกได้ อ๋อ เมื่อคืนฉันกินทุเรียนไป2ลูก <laughs> เทศกาลทุเรียนทุกคน ตุ๊กตากินทุเรียนแบบฉ่ำมากนะคะ กินทุเรียนไป2 4เนี่ย2ลูกเนี้ยเป็น6ลูกแล้วนะคะ ตั้งแต่หน้าทุเรียนตั้งแต่ฤดูทุเรียนมาเนี่ย2 4 6 7ลูกแล้วมั้ง ลูกใหญ่ๆเลยลูกนึง แล้วก็มีไซส์มินิ2ลูก แล้วก็มีไซส์มินิมาอีก2ลูกเมื่อวาน แล้วก็นี่อีก2ลูก 7ลูก ทั้งหมด7ลูกแล้วนะคะ ปีนี้กินทุเรียนฉ่ำมาก อันนี้เขาเริ่มแตกแล้วนะทุกคน มันเนื้อต้องสุกเกินไปแน่ๆเลยอะ มูซานคิงนะคะ ทุเรียนเนี่ย คือ เขาบอกว่าทุเรียนเนี้ยจะต้องกินตอนที่เนื้อยังกรอบๆอยู่ ถ้าปล่อยให้นิ่มแบบเนี้ยนิ่มเกินไป เขาบอกว่ามันจะติดขม ไม่เป็นไร เพราะว่ากินไม่ทัน ตุ๊กตาสั่งเยอะเกินอะ ผู้ชายแกก็ไม่ค่อยชอบกินทุเรียนนะคะ แกจะกินแค่ลูกที่มันกรอบๆ แต่ว่าตุ๊กตาชอบกินนิ่มๆหน่อย ครีมมี่ครีมมี่หน่อยมันจะอร่อย โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ยแม่เจ้า เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นแบบราชาทุเรียนเขาว่าอย่างนี้นะ ส่วนตัวเคยกินแต่หมอนทองกับชะนี อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะมากินทุเรียน มูซานคิง ว้าวทุกคน ในที่สุด นี่ ถ้าเนื้อเขาสุกอย่างนี้มันจะแกะง่ายเนาะ เหลืองสวยมากอะ เหลืองอร่ามนะคะ อันนี้น่าจะไม่มีพูแล้วมั้งเนี่ย โอเค ไม่มี ต่อไปลูกนี้ ปวดแขนมากเลย มาตรงนี้นะ ใช่ ทุกคน น่ารักอ่ะ ตะมุตะมิมาก โอเค อีกด้านหนึ่ง เนื้อนิ่มแล้วอ่ะ เนื้อน่าจะครีมมี่ น่าจะไม่กรอบ เพราะว่าน้องสุกหนักมาก ประเด็นคือฉันปวดแขนพวกเธอ ฉันไม่มีแรง ฉันไปยกเวทออกกำลังกายนั่นนะ ยกดัมเบลนะ โอเค มาแล้ว สวยสดงดงาม มาลองกินเลยทุกคน เห็นชัดไหมล่ะ สวยไหมล่ะ อุ้ย หอมมาก มูซานคิงจ้าทุกคน มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 พูนี่แหละ อันนี้น่ารักมากเลยอะ ตะมุตะมิ เนื้อเขาจะนิ่มแล้วจริงๆด้วย ตากินนี้แล้วกัน กินด้านนี้ก่อน มันจะสู้หมอนทองบ้านฉันได้หรือเปล่าเนี่ย ทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิง จากมาเลเซีย ที่ปลูกอยู่จันทบุรีประเทศไทย ชิมเลยจ้า แน่นอนว่าเนื้อเขาเหลืองสวยมากแล้วก็กลิ่นหอม อร่อย ครีมมี่ ความสวยงามก็คือเต็มร้อย สีเหลืองสวยมาก หวาน หวานมากทุกคน ส่วนตัวตุ๊กตาคิดว่ามันหวานกว่าหมอนทองอีกนะเนี่ย หวานหอม เออ อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยมาก ทุกคนไปลองดู ทุเรียนมูซานคิงนะคะ อร่อย เนื้อเขาหวานมาก เม็ดลีบอยู่นะเนี่ย เม็ดลีบมากเลย เม็ดเล็กนิดเดียว หวานหอมทุกคน อร่อยมาก พันเนี้ย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆน่าจะอร่อยกว่าหมอนทองอีกนะเนี่ย อร่อย ราคาก็จะสูงหน่อย เพราะว่า <coughs> หลายคนให้ฉายาว่า ราชาทุเรียน พันธุ์เนี้ยนะคะ พันธุ์มูซานคิงอะไรเนี่ย แต่มันก็อร่อยจริงๆเนาะ มันหวานแล้วก็หอมมาก แล้วก็เนื้อเหลืองสวยมากเลยอะ อันนี้เอาไว้กินพรุ่งนี้นะทุกคน คือตุ๊กตามาแกะแล้วก็มาชิมให้ดู เพราะว่าถ้ายังไม่แกะพรุ่งนี้เดี๋ยวกลัวเนื้อมันจะเละเข้ากันใหญ่เลย เพราะว่ามันสุกแล้วเนาะ อันนี้จะเอาใส่ในตู้เย็นนะคะ เอาเก็บไว้ในตู้เย็น เอาไว้กินต่อพรุ่งนี้ อร่อยมาก มูซานคิง อร่อยจริงๆ บ๊ายบาย